นิทานเรื่องเสียงที่ไม่มีความคิด หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มชื่อพลอย ซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะคนพูดพร่อย เขามักจะพูดคุยเรื่องราวต่างๆ แบบไม่คิดให้รอบคอบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้อื่น เรื่องงาน หรือแม้กระทั่งเรื่องส่วนตัวของตนเอง ชาวบ้านต่างพากันขำขันในสิ่งที่เขาทำ แต่บ่อยครั้งคำพูดของเขาก็ทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ดี วันหนึ่ง พลอยไปที่ตลาดเพื่อซื้อของ ขณะที่เขาเดินผ่านกลุ่มชาวบ้าน เขาเริ่มพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องชีวิตคนอื่น และไม่ได้คิดว่าคำพูดของเขาจะทำให้ใครรู้สึกแย่ เขาเอ่ยปากพูดเรื่องราวที่เป็นเรื่องความลับของผู้คน จนทำให้เกิดความไม่พอใจในกลุ่มนั้น พวกเขาเริ่มหันหลังให้กับพลอย และพูดกันเป็นเสียงเดียวว่า นี่คือ คนที่พูดไม่คิด พลอยรู้สึกเสียใจ แต่เขาก็ไม่เข้าใจว่าตนทำอะไรผิด เขายังคงพูดต่อไป จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังพูดเกี่ยวกับอาจารย์ผู้หนึ่งในหมู่บ้าน อาจารย์ท่านนั้นได้ยินเข้า และรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก อาจารย์จึงเรียกพลอยเข้าไปคุย พลอย เจ้าไม่รู้หรือว่าคำพูดของเจ้ามีผลกระทบกับคนอื่น อาจารย์ถาม พลอยพูด พลอยทำหน้างงๆและตอบว่า ผมก็แค่พูดเล่นๆเท่านั้นเอง อาจารย์ยิ้มและพูดว่า ถ้าเช่นนั้น ลองฟังเรื่องนี้ แล้วท่านก็เล่าเรื่องของการปลูกต้นไม้ให้พลอยฟัง เมื่อใครสักคนปลูกต้นไม้ เขาต้องดูแลมัน พูดกับมันและให้ความรักมัน มันจะเจริญเติบโตและให้ผลดี แต่ถ้าพูดในทางที่ไม่ดี มันจะไม่โต หรือโตแบบผิดปกติ อาจารย์อธิบาย พลอยเริ่มคิดถึงคำพูดของเขา และความหมายที่ซ่อนในเรื่องราวนั้น หลังจากนั้น เขาเริ่มสำนึกได้ว่าคำพูดของเขามีผลกระทบต่อผู้คนรอบข้างอย่างไร เขาจึงตั้งใจที่จะพูดอย่างระมัดระวังมากขึ้น และพยายามสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับชาวบ้าน ไม่นาน หลังจากนั้น วันหนึ่ง พลอยได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เพิ่งย้ายเข้ามาในหมู่บ้าน เขาเริ่มพูดคุยกับเธอ แต่ในครั้งนี้ เขาพูดอย่างระมัดระวังและให้เกียรติความคิดเห็นของเธอ ทำให้การสนทนาของพวกเขาเป็นไปอย่างราบรื่น อย่างไรก็ตาม ในวันถัดมา พลอยเผลอพูดเรื่องส่วนตัวของผู้หญิงคนนี้กับเพื่อนๆ โดยไม่รู้ว่าเป็นเรื่องที่เธอไม่ต้องการให้ใครรู้ ทุกคนเริ่มมองไปที่ผู้หญิงคนนั้นด้วยสายตาแปลกประหลาด และเมื่อเธอได้ยินเช่นนั้น เธอก็รู้สึกเสียใจอย่างมาก ในขณะนั้น พลอยเห็นน้ำตาที่ไหลออกมาจากตาของผู้หญิงคนนั้น เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนไปชั่วขณะ เขาเริ่มสำนึกถึงผลกระทบของคำพูดของเขา และเข้าใจว่าเขาได้ทำร้ายจิตใจของคนอื่นอีกครั้ง เขาวิ่งไปหาผู้หญิงคนนั้น และขอโทษจากใจจริง ฉันขอโทษ ฉันพูดโดยไม่คิด ฉันไม่ต้องการทำให้เธอเสียใจ เขากล่าวพร้อมกับสัญญาว่าจะระมัดระวังมากขึ้นในอนาคต ผู้หญิงคนนั้นมองไปที่พลอยและเห็นความจริงใจในดวงตาของเขา หลังจากได้ฟังคำขอโทษ เธอก็เริ่มยิ้มและพูดว่า เราทุกคนมีความผิดพลาดกันได้ แต่สิ่งสำคัญก็คือการเรียนรู้จากมันและปรับปรุงแก้ไข จากวันนั้นเป็นต้นมา พลอยพยายามพูดอย่างระมัดระวัง และคิดให้ดีก่อนพูดเสมอ ความสัมพันธ์ในหมู่บ้านของเขาเริ่มดีขึ้น และพลอยเริ่มได้รับความไว้ใจจากชาวบ้านมากขึ้น ทำให้เขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากขึ้น นิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิด คำพูดมีพลังมากกว่าที่เราคิด เราควรระมัดระวังในการใช้คำพูด และคิดให้ดีก่อนพูด เพราะคำพูดที่ไม่คิดพูดให้คนรอบข้างอาจทำให้เกิดความเจ็บปวดแก่ผู้อื่นได้ ความรับผิดชอบในคำพูดของเราจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากยิ่งขึ้น